เสมอกันครับตอนนี้บอลอยู่ที่ณกรณ์ใจสนุก มือสามคะแนนทีมชาติไทยนะครับคนนี้ยิงสามคะแนนอ่าสองคะแนนครับเรียบร้อยครับ บาสามคูณสามนี่ยิงนอกเส้นนี้ได้สองคะแนนนะครับ ณกรณ์ยิงสองคะแนนอีกแล้วครับลูกที่สองครับณกรณ์ใจสนุก เก็บซ้ำลงไปครับ โบน่าแล้วก็เป็นณกรณ์ยิงสองคะแนนอีกแล้วครับลูกที่สามกดไปหกแต้มแล้วนะครับณกรณ์ใจสนุก ณกรณ์อีกแล้วครับลูกที่สี่ครับโอ้โหแปดคะแนนไปแล้วครับณกรณ์ใจสนุกลูกไม่ลงมนเทียนเก็บ rebound ได้มาที่ณกรณ์ยิงอีกแล้วลูกที่ห้าหรือเปล่าลูกที่ห้าครับห้าลูกรวดครับณกรณ์ใจสนุกโอ้โห ณกรณ์ณกรณ์หลอกชกสองทียิงอีกแล้วครับลูกที่ห้าครับ โอ้โห ลูกที่หกนะครับไม่ใช่ลูกที่ห้านะครับณกรณ์ยิงไปหกลูกแล้วครับเกมนี้ภูเก็ตชาร์จ ณกรณ์ใจสนุกครับหกลูกไปแล้วครับ สุขเดฟ สุขเดฟส่งมาให้กับทางณกรณ์ณกรณ์โดนประกบติดเลยครับทีนี้เอายังมีช่องยิงลูกที่เจ็ด โอ้โหขอเสียงเชียร์หน่อยครับณกรณ์ใจสนุกกดสองคะแนนเจ็ดลูก โบน่าขึ้นลูกนี้โดนบล็อกครับอนัสวีลูกที่แปดมาไหมเรียบร้อยครับโอ้โห ยิงบ้าเลือดมากครับ ลูกที่แปดครับณกรณ์ใจสนุก สองคะแนนแปดลูกครับ โอ้โห อีกสองวันจะไปแข่งฟีบ้านะครับยิงให้แม่นเหมือนแบบนี้นะครับณกรณ์ใจสนุกครับโอ้โห